ทุกคนตอนนี้เรามาอัลตร้าซาวด์แล้วนะครับ ทำไมผมตื่นเต้นทั้งที่ผมดูอยู่ทุกเดือน <laughs> วิ โอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะเจอแต่แขน
โอ้โหนี่คือแบบบังแบบ
อือหือ นี่คือสิ่งที่กลัว
หมดหนทางแล้วอะ
<laughs> แล้วก็จริงๆแขนบัง
ทุกคนตอนนี้ติดปัญหาอยู่คือน้องเอามือบังนะครับ
แขนอ๋อเออบิดมือ
เอ้ยเอาแขนบังเออใช่เดี๋ยวเรากำลังลุ้นอยู่หมอกำลังช่วยอยู่ปรับภาพนิดๆหน่อยๆทุกคนตื่นเต้น
แขนบัง
มีหันหน้ามาแล้วนะครับ
นี่
อาปากครับ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยตาย
น่ารัก
เป็นลบครับเป็นลบ
ดูว่า
หน้าเขาเลยนะ
น่ารักลบอ้อตา
เฮ้ยเก เฮ้ย
ไม่เกย
ก้มหน้าครับอย่างท่าก้มหน้า
อ๋อ
ดูแก้มดิ
อืม
โอ้
เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนนอนแบบอยู่บนเนี่ย <laughs> บนหนังสือบนอะไรเลยนะตอนนี้
นอนแบบคางเกยคาง
ตะข้างเกิน ได้ค่ะ
นี่ครับ กระตุ้นให้ลูกตื่นใหญ่
ของตัวเอง
ยกที่สองแล้วนะ
อืม
<laughs> มาลุ้นกันครับคราวนี้ปิดสองมือแห่ล้อเล่น
ถีบพุงใหญ่เลย
ทีมใหญ่เลยตอนนี้ทีมแบบทีมหนักมาก
ตายแล้ว ตุ๊บปับตุ๊บปับเลย
ทุกคนครับและคลิปนี้นะครับเรานะครับจะไปอัลตราซาวด์ลูกกันนะครับทุกคนแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ CMC Clinic นะครับทุกคนซึ่งเราจะไปดูกันนะครับว่าหน้าตาลูกของเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับทุกคนต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าการซาวด์4มิตินะครับจะสามารถทำให้เรานะครับเห็นหน้าลูกได้แบบชัดเจนมากกว่า2มิติแล้วก็3 มิตินะครับทุกคนซึ่งถามว่ามันต่างกับการอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลยังไงเพราะว่าปกติแล้วทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนเนาะเราก็จะไปอัลตราซาวด์4มิติอยู่แล้วแต่ที่นี่นะครับจะเป็นคลินิกที่สามารถทำให้เรานะครับเห็นหน้าลูกได้ชัดเจนขึ้นซึ่งการซาวด์4มิติของเขาเนี่ยเขาจะเอารูปของเรานะครับมาปรับแต่งภาพอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อลดสิ่งกีดขวางทั้งหลายเช่นสายสะดือพวกรกพวกอะไรต่างๆนะครับออกไปทุกคนแล้วให้เหลือแต่หน้าของลูกเรานะครับซึ่งแพ็กเกจการซาวในครั้งนี้นะครับก็จะอยู่ที่
อืม อืม
2,600 บาทนะครับซึ่งเราก็จะได้ไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอด้วยนะครับทุกคนโอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปที่คลินิกแล้วเราไปดูกันครับทุกคนไป
การอัลตราซาวด์นะครับถือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ เพราะการอัลตราซาวด์เนี่ยถือเป็นการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ โดยใช้คลื่นเสียงความถี่สูงจับอวัยวะส่วนต่างๆภายในร่างกาย ซึ่งการตรวจครรภ์ด้วยวิธีนี้จะมีประโยชน์ต่อการตั้งครรภ์หลายอย่าง โดยในช่วงไตรมาสแรก สิ่งที่คุณหมอจะประเมินได้จากการอัลตราซาวด์ก็คือตำแหน่งของการตั้งครรภ์และอายุที่แน่นอนของทารก รวมไปถึงอัตราการเต้นหัวใจของเด็ก ซึ่งจะเห็นได้ว่าการอัลตราซาวด์ในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์นั้น
Okay.
ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ จึงทำให้การอัลตราซาวด์จัดว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญในการฝากครรภ์ของคุณแม่ทุกคนนั่นเองครับ และด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จากการอัลตร้าซาวด์แบบ 2 มิติ หรือแบบขาวดำที่เราคุ้นเคย มาเป็น 3 มิติที่ทำให้เราสามารถเห็นทารกในครรภ์ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ที่ดีที่สุดของการแพทย์สมัยนี้นะครับ เพราะที่เราจะพาทุกคนไปรับชมในคลิปนี้ เป็นคลินิกที่มีอุปกรณ์อัลตร้าซาวด์ที่ทันสมัย ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพลูกของเราในรูปแบบ 4 มิติ ที่เรียกได้ว่าแทบจะจำลองเสมือนจริงลูกของเราแบบชัดเจนที่สุด เท่าที่เครื่องมือการแพทย์สมัยนี้จะทำได้แล้วครับทุกคน และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ CMC Clinic นะครับ ซึ่งที่นี่จะมีบริการอัลตราซาวด์แบบ 4D ในราคาแพ็กเกจ 2,800 บาท และสิ่งที่คุณแม่จะได้รับนะครับ ก็คือไฟล์ต้นฉบับและภาพนิ่ง และวิดีโอทุกมุมที่ตรวจเจอ รวมถึงฟิล์มอัลตราซาวด์ใบรายงานผลตรวจ และการ์ดรูปภาพสีจากแคนนอนครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากครับ กับราคาแพ็กเกจเพียง 2,800 บาทเท่านั้นเอง
ทุกคนตอนนี้เรามาอัลตราซาวด์แล้วนะครับน่าตื่นเต้นมาก โอเค ทุกคนเรามาดูกันว่าน้องให้ความร่วมมือไหมนะ ไป
มือบางอย่างนี้ก็เหรอ
อุ้ย
เห็นปีกจมูกนะครับ
ปีกจมูกครับ
อืม
ปีกจมูกแขนบังข้างๆแต่ว่ามีแขนบังใช่แขนบัง
อืมบอกแล้วเนี่ยบังเลยใช่ไหมอ๋อมีแขนบังอยู่อ๋อ
เราก็จะเห็นแก้มกับปีกจมูกด้านซ้าย
โอ
แต่ชัดกว่าที่โรงพยาบาลเยอะมากเลย
้ คนละเรื่องกัน
เออ
อนาคตอาจจะชัดกว่านี้เนาะมันแบบใช้ระบบ AI ในการจับภาพ
อืม โอ้
โอ้เดี๋ยวนี้มี AI เข้ามาช่วยอีก
อนาคตใช่ไหมอนาคตอนาคตอ๋อ
อนาค ตตอนนี้ยังไม่มีตอน นี้ยังต้องใช้ฝีมือ
ฮะ ค่ะ
ใช้ฝีมือทำเอง
ฮะ ฮะ
แต่งภาพเอา
แต่งภาพไดคัทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> อุ้ย
อุ้ย โอ้ตาย
น่ารัก ทุกคนตอนนี้ติดปัญหาอยู่คือน้องเอามือบังนะครับ
แขนอ๋อเออบิดมือ
เอ้ยเอาแขนบังเออใช่
แขน บัง
เดี๋ยวเรากำลังลุ้นอยู่หมอกำลังช่วยอยู่ปรับภาพนิดๆหน่อยๆทุกคนตื่นเต้น
เปิดหน้าแล้ว
อุ้ย น่าสนุกดีจังเลย อุ้ยคิดถูกแล้วที่มาดูดิ
คือหน้าเขาไปซุกกับอะไรคะเนี่ยทำไมแบบ
อุ้ย
เป็นลบครับเป็นวางก้มหน้าครับอยู่ในท่าก้มหน้า
ท่าลึกไปเลย อ๋อ
โอ้ดูแก้มดิ
อืม
โอ้
อืม โอ้ตาย
น่ารัก เราจะติดสินบนอะไรน้องเขาต่อดีออยเผื่อแบบนะ หนูเอาคางออกจากลกได้ไหมลูกเนาะ
เออนั่น บอก
อันนี้มันจะมีสายสะดือลอยมาด้านหน้านะครับ
แขนลง นั่น
นั่นเนี่ย
เราก็ต้องเชียร์ว่าเอามือปัดสายสะดือออก
โอ้โห
นั่นเนี่ยตัวโจทย์ยากเลยสายสะดือเนี่ย
นะครับอยู่ข้างหน้าบางอยู่ข้างหน้า
อืม
แต่ว่าไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่าลอยมาจากท้องอยู่แล้วนะครับแล้ว
ครับอ๋อเนี่ย
นี่ทำให้
ไม่
อยู่ตรงหน้าผากใช่ไหมครับคุณ
จมูกก็ไม่ชัด
อ๋
หมอ
นะครับอย่างเงี้ยทำให้เห็นว่าจมูกไม่ชัดจะไม่เหมือนรูปแรกๆที่เราตรวจกัน
อ ค่ะ อืม
ที่แบบจมูกจะคมๆ
ครับ
อันนี้จะแบบโดน
อืม โอ้ตายแล้วลูก
เราจะชัดได้กว่านี้อีกถ้าสายสะดือออก
อืม ค่ะอ๋อ
เดี๋ยวให้คุณแม่พักเบรกก่อนเนาะนะครับแล้วแบบเดินไปเดินมาก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนท่าอะไร
ค่ะ
ได้ครับเผื่อ
โอเคค่ะ
ก็พอดีครับ
น้องเปลี่ยนท่า
ขอพุงไหม <laughs> ลองดู
เปิดเพลงให้ฟังอะไรเงี้ยเดินไปเดินมา
ได้
อืม
เราให้พักเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวก็คุณแม่
ได้ครับ ยกแรกจบไปแล้วทุกคนปวดหัวอุปสรรคเยอะมาก มีทั้งสายสะดือมีทั้งมือนะครับ
ให้เขาติด
เฮ้ยแต่ก็สนุกดีทุกคนที่นี่
ภาพที่ติดบนผนังนี้เขาให้ความร่วมมือดีมาก
หมอแบบน่ารักมากหมอเขาแบบพยายามช่วยเราสุดๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อทุกคนไป นี่ครับ กระตุ้นให้ลูกตื่นใหญ่
เมื่อกี้ไปเสิร์ชมาบอกให้กินน้ำเย็น
ยกที่2แล้วนะ
อืม
<laughs> มาลุ้นกันครับคราวนี้ปิด2มือแฮ่ล้อเล่น ล้อม ยกที่2นี่หลังจากยกแรกสร้างผลงานไปประมาณนี้ทุกคน มาดูกันตอนนี้
จมูกโด่งมากเลย
จมูกโด่งหมอบอกจมูกโด่งทุกคน อย่างน้อยเรา โล่งใจเปาะหนึ่ง <laughs> จมูกโด่งนะครับ มันจบแล้วลูก
คว่ำอ่ะตอนนี้คว่ำ
มันจบแล้วลูกดีนะรอบแรกหนูหงายให้อ่ะ
ใช่โชคดีที่เราแรกหายเนาะ
ดีกว่าไม่เห็นเลยนะเนี่ย
โอดีเซ็นรูปไว้ให้เนาะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
3นิ้วทุกคน สบายใจแล้วครับทุกคนเราเห็น3นิ้วแล้วครับผม
แล้วน้องก็ปิดหน้ามาแล้วด้วย
แล้วน้องก็ปิดหน้าแล้วด้วย หมอก็แบบพยายามอยากจะแถมให้เผื่อมีภาพมุมนู้นมุมนี้แต่ว่าน้องสั่งชัตดาวน์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะ
ไม่เอาเลย
หนีไปแล้ว
ได้เท่านั้นแหละยกแรก <laughs> เลิกหวังอุ้ยสนุกดีอะ
ดีมาก
ทุกคนอย่าลืมมานะ CMC คลินิก เอามาซาวเล่นๆสนุกดีแนะนำให้อยู่ประมาณแบบช่วง 28-30 วีคนะทุกคนเพราะว่าถ้าเลยไปกว่านั้นส่วนใหญ่น้องจะตัวใหญ่แล้วสามารถตรวจภายในตรวจอะไรก็ได้นะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่ามาซาวดูลูกนะครับทุกอย่างได้หมดเลยสำหรับสุภาพสตรีนะครับ
อุ้ยดิ้น
ถีบใหญ่เลยเนี่ย
ถีบใหญ่เลย
หนูถีบไปก็เท่านั้นนะหนู
ถีบพุงใหญ่เลย
ถีบใหญ่เลยตอนเนี้ยถีบแบบถีบหนักมาก
ตายแล้ว ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
เลย
อ้าว
อ๋อ
งั้นแสดงว่าเวลาผมเอาหน้าไปทาบเขาเขาไม่ได้จุ๊บผมหรือไม่ได้อะไร
ไม่ไม่ได้
บางทีก็เป็นเท้านะส่วนใหญ่จะเป็นเท้า
ส่วนใหญ่เป็นเท้าเลยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมือใช่ไหมคะค่ะ
งั้นชัดเจนแล้ว
ที่มาแบบเป็นชุดเลยแบบตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะ
ไอเราก็สัตว์ดีใจแบบลูกจุ๊บเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
เดี๋ยวฟังเสียงหัวใจไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ฟังเสียงคือหัวใจเต้นอยู่ประมาณ144ถึง 150เนาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่
อ๋อปกตินะครับ
ปกติอ๋อปกติ
ปกติ ใช่
ได้ยินเสียงหัวใจแล้ว12เหรอครับอันเนี้ย
ประมาณ12
อุ้ย
อันนั้นใหญ่แล้วนะ
อันนี้ใหญ่แล้วอุ้ยดูดิ
อ๋อ ตอนน้องแบบว่ายัง <laughs> เบบี เล็กมาก
อุ้ย คนสนุกมากสนุกมากเดี๋ยวเรามารอลุ้นรูปเรากันนะจ๊ะ
เขาให้ดูแค่ครั้งเดียว
อะไรครั้งที่สองเห็นต้อง3 นิ้ว อุ้ยดูด
สามนิ้วแบบสามนิ้วอย่างนี้ด้วยค่ะ
ิ
เห็นอย่างเงี้ยแบบนี้
เออ
สามนิ้วแบบโอเคอุ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้ก็เหมือนของเราตอนแรกอยู่นะที่เอามือมาบังข้างหนึ่งเดี๋ยว
เอออันนี้เหมือน
ใช่ น้องชอบนอนฟัง
แต่ทำไมน้องปากกระจับดีจังเลยดูเดี๋ยวนะ
เออ
ของเราก็เห็นชัดนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกกัน
เราเอาคางไปเกยกับอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณนะครับคุณหมอ ครับ โอ้ยปวดหัวมากกว่าจะแบบหันมาให้เห็น <laughs> ใช้ความรุ้นค่อนข้างเยอะอยู่ทุกคนซึ่งแต่ละคนก็ต้องดูด้วยนะครับว่าน้องให้ความร่วมมือมากแค่ไหนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูของเรากันครับทุกคนโอเค
อ๋อ
เฮ้ยนี่ของเรา
ได้เหรอคะ
โอ้โหไดคัตแก้มออกไปนิดนึงได้ไหมครับ
เออแต่แก้มเยอะมากเลย
แก้มเยอะกว่าตอนนั้นอะ
เป็นไงบ้างสนุกไหม
เออสนุกดีนะ
ผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนรีวิวอะไรก็ติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายออยบ๊ายบายยังบ๊ายบายโอเคไปละกลับบ้าน